และต่อกันด้วยการแข่งขันที่เรียกได้ว่าจัดกันมาต่อเนื่องทุกปีนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะยังคงจัดงานร่วมกับสสสโดยจัดการแข่งขันในรายการสสสจอมบึงมาราธอนปีนี้ปีที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ราชการจังหวัดราชบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโสพลพวงสุวรรณประธานกรรมการมูลนิธิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง นายเรืองชัยเนตรปฐมพร นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ร่วมกันเปิดงานสสสจอมบึงมาราธอนปีที่ ยี่สิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงสำหรับงานดังกล่าวค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส มูลนิธิสมาพันธ์ ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี องค์กรภาครัฐเอกชนรวม หกสิบ องค์กร พร้อมกับประชาชนในอำเภอจอมบึงและราชบุรี รวมถึงมวลชนผู้รักออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจากทั่วประเทศ ร่วมกันเข้าร่วมงาน สสส จอมบึงมาราธอนปีที่ ยี่สิบหก อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ พร้อมกับการเปิดถนนสายประวัติศาสตร์ ถนนจอมบึงมาราธอน ซึ่งเป็นถนนของนักวิ่งกว่า ห้าพัน คน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันนะคะยังคงรักษาไว้ในการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือกัน ระหว่างองค์กรระดับท้องถิ่นและระดับชาติ ทั้งภาครัฐเอกชน รณรงค์ให้นักศึกษา คณะครู อาจารย์ บุคลากรของมหาวิทยาลัย เยาวชนและประชาชนทั่วไป ตระหนักถึงความสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน นอกจากนี้เป็นการหารายได้เข้าสมทบทุนมูลนิธิวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง และกองทุนการสร้างเสริมสุขภาพของมหาวิทยาลัย และนำรายได้เป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาที่ขาดแคลน
ทั้งจอมบึงท่านนายอำเภอและก็อดีตอธิการบดีของจอมบึงสาม แล้วก็มีท่านรองศาสตราจารย์อันนี้ขอขออนุญาตไม่ต้องกดแตรแล้วกันนะครับท่านท่านรองครับ ที่ตอนนี้ปู่เป็นนักวิ่ง อายุสูงสุดของประเทศไทยแล้วนะครับครับตอนนี้ก็
เรานะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะผู้ที่
เดินตามสบายเลยครับเดี๋ยวปู่ก็ท่านท่านท่านลองท่านลองเดินปกติเลยครับเดินแบบเดินออกกำลังกายเลยครับเดินปกติแบบออกกำลังกาย